ทุกคนฝนบ่ค่อยตกก็เลยนอนออันกิมซุ่งนี่บ่ค่อยหลายปานใด เอาไว้โอกาสหน้าแม่โบต้ามาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง แบบเรียวๆเรื่องเดิมๆที่เราทำหน่อไม้กิมซุ่ง ก็สิบ่หลายนี่ได้เต็มตา เพราะว่ากิมซุ่งบ่ค่อยออกออกเพิ่นบ่ใหญ่เพราะว่าฝนมันบ่ชุกกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเบิ่งเหงื่อ ดูความเหงื่อ หาหน่อไม้คือเก่าพี่น้องมาเดิมมาเดิม ฝนบ่ตกก็คนมีอยู่ เต็มเลย จึง ก้อนนี่หลายคือเก่า จึ๊บ ลงมา ก่อนนี้ก็หลายคือเก่าตึ้งๆ หลายคือเก่า ปึ๊บ หน่อไม้เชียงไผ่เต็มตาอีกแล้วโอ้ย เอาฮะ มันจะคือหักเลย อืม ตัวนี้เต็มตาอีกแล้วอุ๊ย ตึงๆ นี่ หน่อไม้หวาน เอาหน่อนี้ก่อน หน่อไม้หวานนี่เป็นสิบยี่สิบหน่อละมั้งปีนี้ หลายแห้ง เอาหน่อนี้ก่อน หามุมก่อน หามุม โอ้ อืม สับแล้วก็บ่แม่นบ่ได้พี่น้องเว้ยขนาดฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้า รอคิวอีกเพียบ หกเจ็ดโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด หลายคัก ฝนตกมาให้ซุ่มๆอีกเอ้ยกินบ่เบิด ได้กินอีกยาวนานไปไปฟังพุ่น ไปฟังพูน อันนี้ไผ่หวานสามกอ ประมาณนี้ คนบอกให้ใส่ถุงก็ใส่ตาคือเก่าหั่นล่ะ มันถนัดหิ้วตาเนาะโอ้ยโอ้ยเกี่ยว ฝนบ่ตกอันกิมซุงน้อยใหญ่บ่ค่อยออก ไปเบิ่งไผ่หวานก่อนนั้น มุมหลังบ้านเรา ให้เอาขี้ฝุ่นอีกบ่ ให้เอาขี้ฝุ่นอีกแน่ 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 เดี๋ยวให้ซอยเออ โอ้ไผ่หวานก็ได้หน่อเดียว เพราะว่าฝนบ่ตกเกือบสองอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย หน่อเดียวของสองหน่อ เชียงไผ่นี่หลายแล้ว เชียงไผ่เธอชื่อเชียงไพรนะ อุ๊บ ถ้าฝนตกชุบๆหน่อย กิมซุ่งมันสิออกดี ได้หน่อเดียว อันนี้ออกก่อน เวลามามันแน่งตา อันนี้ประมาณสี่มือแม่บุตาบดสับสามสี่มือนี่แหละ มันนั้นสับได้สอง สองตาไง ฝนบ่ตกก็เลยบ่เข้ามาบนไก่ยาวคือเก่า สิมาลงไทยซุมือก็บ่ไหวนะก็บ่แม่นบ่ไหวดอกเฮาก็เฮ็ดแนวใหม่ เนี่ยแม่โบตามาอันนี้ เป็นหน่อไม้หวาน หน่อไม้หวานแบบว่าบ่มีค่ายนะบ่เพิ่นจะบ่มีค่ายคือจังเสียงไผ่เสียงไผ่นี่ค่ายแห้งนี่คันอยู่อยู่นะ คันหลาย ไปซับไปเฮ็ดหน่อไม้สมอยู่นะ จะไม่ทำอยู่บ้านนะคะ กิมซุ่งก็หลายแห้งแต่ว่าฝนเพิ่นบ่ชูเพิ่นก็เลยหน่อบ่ใหญ่ นี่ สองอัน มีแต่ล่อขึ้นทั้งนั้นเลย แต่ว่าฝนเพิ่นบ่ตกเห็นบ่ ฝนมันไม่ตกเลยไม่ตกเลย อันทำทาย่อยปกๆอยู่กับบ่ตกให้ตะนายค่ะ ไหลสิไหลจนๆอยู่กับบ่ตกมาพัด ลมพัดหนีเบิด อย่าไปตกคักหลายทางเหนือน้ำท่วมเหนือพี่น้องเอ้ย ทางเหนือท่วมจนท่วมหลังตกจนท่วมหลังคามีอีกหนอหนึ่ง ท่วมหลังคาไหลมาวุ่นวุ่นแบ่งกันนะธรรมชาติเพิ่นก็บ่แบ่งปันให้ลูกให้หลาน เฮ็ดให้เฮ็ดนา สิไหลไปท่วมแต่ละหม่องแต่ละหม่องคือคนรวยเลย ผู้รวยก็รวยจนขี้คร้านใช้เงิน นี่กิมซุงได้สองหน่อ พุ่นก็มีคือกันแต่ว่าฝนมันบ่แห้งเลยบ่ตาสิบ่เอา ให้เพิ่นใหญ่ขึ้นจักหน่อยก่อนไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝนบ่ค่อยตกอันกิมซุงเป็นสิบก็ก่อนนี่ ได้สามหนอ ได้แต่เสียงไผ่แต่พี่น้องก็หน่อไม้หวานนิดหน่อยคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ้า